ไม่เหลือเลยเด้อ
ไม่เหลือกระดูกเลย
ไม่เหลือกลับบ้านเด้อ ดูปลาเผือก
เอาเอ็งจบไป ดูมาดูหลานไป
กายเรียกปลาให้พ่อดูดิ
อะไรเหรอ
เรียกปลาให้ดูดิ
เบื่อหลาน
จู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 เนี่ยมันไปหมดแล้ว
อ่อนด้วย
เกดเรียกปลาให้ดูหน่อยดิ
จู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 
ปลามาแล้วอ้าวอ้าวอ้าว
มีคนมาก่อนแล้วหรือเรามาก่อนเขา โอ้เรามาคนแรกของโลก
มาจนเข้าไปไหนได้กัน มาคนแรกของโลกเลยเหรอ
เอ้าข้างพ่อก็มี ปลาวาน
สว่างก็มีมันไม่ได้ปลาวานมันมันเป็นปลาสวายเอ๊ะไม่ใช่
พี่สั่งปลาสวายชูชี
เอ๊ะปลาวาน
กายว่าปลาปลามันชื่ออะไร ปลามันชื่ออะไร
ปลาดุก
มันชื่อบ๊อบ น่ะดูปากมันเนี่ยนะบ๊อบ บ๊อบ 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 มันเป็นปลาโลมา มันพ่นน้ำได้ด้วย
ไก่ด้วย